สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่บ้านบัวบานครับ มากินอาหารอยู่บ้านบัวบานครับ โอ้ มื้อนี้ล้อใหญ่ครับ น้องบุญขี่ล้อใหญ่ ล้อยางรถ มัน กำลังมัน เอ้า คุณ อิ่ม อิ่ม อิ่มแล้วก็เล่นครับพี่น้อง <laughs> นั่งเต็งเลย เอาเลยสองขา เมื่อกี้บ่กล้าเล่นล้อยางปานนี้ <laughs> เอาขา เออ นั่งทับ เอ้ย นั่งทับเลย เออ ห่าว สิกินหลายห่าว เตะ เออ ดีดครับพี่น้อง ดีด เมลอน บักแตง บักโม่เป็นเหตุ เอ้า <laughs> เออ ดินแตกแล้วบัดนี้ ดินแตก หาแห้งครับ อุ้ย ตกมันแห้งก็ <laughs> แต่นั้น โอ้ ปลาเลย ถือก้นแล้ว เออ บุญมื้อนี้ เป็นคนละโตแล้วครับนี่ บุญเป็นคนละโตเลย บ่ใส่เตรียมโตเลย สาวเรียบร้อย นี่เป็นสาวห้าวนะครับ เดี๋ยวๆ กินอาหารก่อนลูกอ่ะ นี่ นี่ มา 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 เดี๋ยว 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 เออ กินอาหารก่อน กินอาหารก่อน กินอาหารก่อนจะเล่นอีก เอาแซ่บ อาหารนะครับ มือ อย่าจะเย็นๆ ได้ไหม อาหารครับ ทั้งอ้อย ทั้งมันแก้ว แตง เอา กิน เออ น่ากิน เอาบ่ออกเสียงเลย ดินอย่างเดียว ห้องเปรี้ยวๆ คือหมูเด้
ครับ โอ้โห ตบมือครับ ตบมือครับ ครับผม สวัสดีหน่อย รอคุณตั้งนานนะครับ ยังไม่หวัดดีครับ
แซ่บบ่ล่ะ มันก็อากาศร้อนอยู่ครับ อาบน้ำมาใหม่เลยเล่นดี กินอิ่มน้ำแน่ๆ จะฟ้าวดึงไป อุ้ย เออ เอาไปใกล้ๆ สิ แซ่บๆ นี่ล่ะ น้อย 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 นี่ขอบคุณพ่อเสือพ่อสิงห์ครับ ที่ได้มีอาหารให้กิน เอามาสุ่มบัวบานครับ เออสาวข่อยสิเตะอันนี้อย่างเดียวเลย กินมาท่านหมดเลยพุ่น
โอ้โหโอ้โห
น้อยน้อยน้อยโอ้ยหมุนหมด
โอ้โหวันนี้หมุนปุ้ยนะครับ บุญชูก็พอบุญชูนะฮะ
เอาออกเอาออก เอา เอาไว้แล้ว โอ้ยเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งพอจะออกให้ ขาพันกันอยู่บนนี้ เอาเล่นอันนี้เล่นอันนี้ ละ เล่นตัวนั้นมันมีหนาม
โอ้โห
นี่เล่นอันนี้ อุ้ม โอ้ยมาเอาอันนี้ปะปะปะ นี่เอานี่ นี่เอานี่
โอ้โหเตะครับเตะครับ
เออ ขี้แล้วบัดนี้ฮะ โอ้ เออคงดงเลยไปหาทะบุญแล้วเลย ตะกี้ยาน บุญชู บุญชูเอามาพี่บุญชูบุญชูก็อยากเล่น บุญชูเอามาพี่ มาบ่ให้กันเลย นี่เตะ <laughs> บุญเตะ นั่นจะเฮ็ดพีเฮ็ดพี บุญชูได้แล้ว
เออชูอย่าไปเล่นชูอย่าไปเล่นมันคือแล้ว เฮ้ย
ไม่น้องเล่นเด้อ เอา เอา
FC ผมนี่ผมเอายางรถมาซื้อให้ ให้เลย
เออเลยซื้อ ให้เราหาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังปกเลย เฮ้ย เออดีดเข่าสองขาล่ะออกได้ป่ะประเดี๋ยว ออกสองขาเลย โอ้ตำรวจเพิ่น บุญหาวครับนี่ หัวแดดหาว อิ่มแล้วก็อยากเล่นตัว เอามาอีกแล้ว ดำ ดำเข้าไป <laughs> ดำ เนียนเนียน
ฟังแนวพลอยเล่นรู้ฟังผู้เงาใจเล่นแท่ง ไปเลย
เออ คือจะหมัก ตะกี้เล่นอันน้อยๆครับ เอา นี่เล่นอันใหญ่ได้เลยเอา มือแข็งขาแข็งแล้ว
อะไรเหรอครับ
ฮอด เต็มที่เลยอุ้มบุญมื้อนี้ ยอดเลยครับ บุญเตะ เตะบอล ดึงออกมาขึ้นละ เออน่ะ เออ ขาเข้าไป <laughs> ครับ เออ เออ มุนกับมุนบัดนี้แหละ ยางรถ หาวดีว่ะ เนาะ พ่อใหญ่ กินอิ่ม รถแตกพูด โอ้ย ไปแล้ว เอาบ่ถึงแล้วบัดนี้ เอาบ่ถึง โอ้ มือยาวแท้ <laughs> มือมันกะปิงเนี่ยพี่น้องเอ้ย แน่นอน วับ นั่ง
แต่วันนี้ขาดไป
เออ
สองสามเชือกนะครับ สี่เชือก ห้าเชือก เรามาคลายๆกันก่อนนะครับ ให้เล่นไปเล่นมาก่อนนะฮะ วันนี้ทั้งหมด
ย่อยอาหารกันนี่
ทั้งหมด 12 เชือกหรือ 11 เชือกนี่แหละครับ วันนี้ทั้งหมดหรือว่า 12 เชือกนี่แหละครับ
ไปไกล เอาฮอดบ่ เอามีปัญญาเอาบ่นี่ บ่ได้ <laughs> เอาบ่ได้ เอาแก้มป่องมันจะได้ดีดคักแท้ โอ้ โอ้ ยกล้อแล้วครับ ยกล้อครับ <laughs> สร้างยกล้อ เออ เด็ดเต้ พูดสร้างยกล้อครับ ไกลแล้วบัดนี้ เอาอันถึง เอา บ่ได้เล่นแล้ว บ่ได้เล่นอีกแล้ว เสร็จแล้ว
เอ้ย สองบ่าวนี่ไหม ไปคันบ่เฮ็ดไปซี่เด้อมึง
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ น้องบุญยกล้อครับ ปึ๊บปึ๊บ เป็นล้อรถยางมันครับ
นี่เป็นน้องเลิศรักนะครับ ของเพชรมาไหม
มาครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องมากครับ สวัสดีครับ
อุ้มบุญอูสนะครับผม